สวัสดีชาว ThaiMyth ทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมแอดและรายการ ThaiMyth เล่า History ที่ช่อง ThaiMyth ของเรา ที่เราจะมองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์ เพื่อคาดการณ์อนาคต
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีข้อมูลมาปึกใหญ่เลยครับ ทั้งบทวิเคราะห์ รายงานภาครัฐ แล้วก็ข้อเขียนจากผู้เชี่ยวชาญหลายท่าน
ค่ะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ที่หาดใหญ่ ภารกิจของเราวันนี้คือการเจาะลึกข้อมูลเหล่านี้ เพื่อหาคำตอบว่าปรากฏการณ์ที่สื่อเรียกว่า Rain Bomb
อืม
และคำที่ทุกคนพูดถึงอย่างฝน สามร้อย ปีเนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่
ใช่ค่ะ และประเด็นสำคัญที่ข้อมูลชุดนี้ชี้ให้เราเห็นตรงกันเลยก็คือ หายนะครั้งนี้มันไม่ได้เริ่มต้นจากเมฆฝนนะคะ แต่มันเอ่อมันถูกเขียนบทเอาไว้แล้ว
เขียนบทไว้แล้ว
ใช่ค่ะ ตั้งแต่การก่อกำเนิดของแผ่นดินตรงนั้นเลยด้วยซ้ำเหมือนเป็นโศกนาฏกรรมที่รอวันเปิดม่านแสดงเท่านั้นเอง
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวกันเลยดีกว่า ก่อนจะไปถึงตัวระเบิดฝน เราต้องเข้าใจที่เกิดเหตุกันก่อน ข้อมูลในมือเราอธิบายภูมิศาสตร์ของหาดใหญ่ไว้ชัดเจนมาก ว่ามันเหมือนเป็นแอ่งกระทะรอวันจม
เป็นอย่างนั้นเป๊ะๆเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ด้านหนึ่งของหาดใหญ่ มีเทือกเขาสันกาลาคีรี อีกด้านก็มีเทือกเขาบรรทัดโอบล้อมไว้เหมือนกำแพงธรรมชาติ
ครับ
พอฝนตกลงบนภูเขา มวลน้ำมหาศาลก็จะไหลบ่าลงมาด้วยความเร็วและความแรงสูงมาก
เหมือนน้ำป่าเลย
ใช่ค่ะ แต่พอมาถึงตัวเมืองหาดใหญ่ ซึ่งเป็นที่ราบเกือบจะสมบูรณ์แบบ มันก็เหมือนรถแข่งที่วิ่งมาเต็มสปีดแล้วเจอกำแพงตัน
อ๋อ ความเร็วกลายเป็นศูนย์
ถูกต้องค่ะ แต่พลังงานไม่ได้หายไปไหน มันเปลี่ยนเป็นการเอ่อท่วมอย่างรวดเร็วแทน
เหมือนรถเทน้ำใส่กะละมังที่วางอยู่บนพื้นเรียบๆ ยังไงน้ำก็ต้องขังอยู่ในนั้นก่อน
ใช่เลยค่ะ
แล้วทางออกตามธรรมชาติของหาดใหญ่ล่ะครับ มีไหม
มีค่ะ แต่เป็นทางออกที่เหมือนคอขวดขนาดใหญ่ นั่นคือคลองอู่ตะเภา
คลองอู่ตะเภา
ค่ะ ซึ่งเป็นทางระบายน้ำสายหลักเพียงสายเดียวที่จะพาน้ำทั้งหมดออกสู่ทะเลสาบสงขลาได้ คือปริมาณน้ำที่ไหลเข้ามามันเหมือนท่อประปาแตก แต่ทางระบายออกมันเหมือนหลอดกาแฟ
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ
มันไม่มีทางระบายทันอยู่แล้วค่ะ นี่คือชะตากรรมทางภูมิศาสตร์ที่หาดใหญ่ต้องเผชิญมาตลอด
แสดงว่าธรรมชาติออกแบบมาให้เสี่ยงอยู่แล้ว แต่จากข้อมูลที่เราเห็น มนุษย์เรานี่แหละที่ไปเร่งปฏิกิริยาให้หายนะมันเกิดเร็วและรุนแรงขึ้นไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ เราไม่ได้แค่สร้างเมืองขวางทางน้ำ แต่เราเปลี่ยนฟองน้ำให้กลายเป็นแผ่นกระเบื้องด้วย
หมายถึงยังไงครับ
ก็การขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็วไงคะทำให้พื้นที่ที่เคยเป็นดิน เป็นสวนที่สามารถซับน้ำได้ กลายเป็นคอนกรีต กลายเป็นยางมะตอย
อ๋อ
ฝนตกลงมาเท่าไหร่ก็ไหลลงท่อระบายน้ำทั้งหมด แล้วพุ่งไปกระจุกตัวที่คลองอู่ตะเภาที่เดียว
ซ้ำร้ายก็ไปอีก
ใช่ค่ะ ซ้ำร้ายบนภูเขาก็มีการทำสวนยางพาราจำนวนมาก พอไม่มีป่าไม้คอยอุ้มน้ำและยึดหน้าดิน พอฝนตกหนักดินก็ถูกชะล้างลงมาทับถมในคลองจนตื้นเขินเข้าไปอีก
มีตัวเลขไหมครับว่ามันเยอะขนาดไหน
มีค่ะ ข้อมูลจากทีมวิเคราะห์ของเราที่ระบุว่า ในแต่ละปี ดินจากสวนยางถูกชะล้างหายไปเป็นร้อยร้อยตันต่อเฮกตาร์เลยทีเดียว
โอ้โห นี่มันเหมือนเราค่อยๆ ถมคลองระบายน้ำของตัวเองให้ตื้นขึ้นทุกวันๆ โดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าตัวเมืองมันเหมือนอ่างน้ำที่ท่อระบายใกล้จะตัน แต่ตัวการสำคัญที่มาเปิดน้ำใส่จนล้นในครั้งนี้คืออะไร ไอ้คำว่า Rain Bomb ที่เขาเรียกกันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ครับ
คำนี้เป็นคำที่สื่อใช้เพื่อให้เห็นภาพความรุนแรงนะคะ
ครับ
แต่ในทางวิทยาศาสตร์ ปรากฏการณ์นี้มีชื่อเรียกที่เอ่อน่ากลัวกว่านั้นอีกค่ะ
เหรอครับ คืออะไรครับ
คือ Quasi Stationary Convective System
โห ชื่อยาวมากเลยครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าให้ทีมงาน ThaiMyth ของเราแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ ระบบเมฆฝนที่จอดแช่
จอดแช่ เหมือนรถติดอย่างนั้นเหรอครับ
คล้ายๆกันเลยค่ะ แต่แย่กว่ามาก ปกติกลุ่มเมฆฝนจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ครับ ตกตรงนี้แล้วก็ย้ายไปตกที่อื่น
แต่คราวนี้กลุ่มเมฆฝนขนาดยักษ์ มันไม่ยอมเคลื่อนที่ไปไหนเลย มันจอดนิ่งอยู่เหนือหาดใหญ่ เหมือนมีใครจงใจเปิดฝักบัวขนาดยักษ์รดน้ำลงมาที่จุดเดิมไม่ยอมหยุด
แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับทำไมมันถึงไม่ขยับไปไหน
มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญค่ะ แต่มันเกิดจากการล็อกกันพอดีของปัจจัยทางลมฟ้าอากาศ สาม อย่างในเวลาเดียวกัน
ล็อกสามชั้นเลย
ใช่ค่ะ เหมือนกันเล่นเก้าอี้ดนตรีแล้วเพลงหยุดตอนที่ทุกคนยืนล้อมเก้าอี้ตัวเดียวกันพอดีเป๊ะ
ปัจจัยสามอย่างที่ว่านี้มีอะไรบ้างครับ
หนึ่ง. คือร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างพอดี ซึ่งทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กขนาดยักษ์ คอยดูดเอาความชื้นมารวมตัวกัน
ครับผม
สอง. คือมวลอากาศเย็นกำลังแรงสูงจากประเทศจีนที่แผ่ลงมาเหมือนกำแพงที่มองไม่เห็น กันไม่ให้กลุ่มเมฆฝนก้อนนี้หนีขึ้นไปทางเหนือได้
อ๋อ โดนบล็อกไว้
และ สาม คือลมตะวันออกที่พัดอย่างต่อเนื่องจากอ่าวไทย ทำหน้าที่เหมือนสายพานลำเลียง คอยหอบเอาไอน้ำมหาศาลมาป้อนเป็นเชื้อเพลิงให้กลุ่มเมฆฝนก้อนนี้แบบไม่หยุดหย่อน
เข้าใจแล้วครับ มันคือคุกของสภาพอากาศดีๆ นี่เอง มีแม่เหล็กดูดเข้ามา มีกำแพงกั้นไว้ แล้วก็มีสายพานส่งเสบียงไม่หยุด
ใช่เลยค่ะ ผลลัพธ์ของมันเลยออกมาเลวร้ายขนาดนั้น
ตัวเลขมันบอกว่ายังไงครับ
เลวร้ายมากค่ะ ตัวเลขปริมาณฝนสะสมใน สาม วันสูงถึง หกร้อยสามสิบ มิลลิเมตร
หกร้อยสามสิบ
ค่ะ ทำลายสถิติเดิมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ว่าหนักหนาสาหัสแล้วที่ ห้าร้อยสิบหก มิลลิเมตร ไปแบบขาดลอย
โอ้โห
นี่คือเหตุผลที่ทำให้ทางการต้องประกาศธงแดง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์เตือนภัยระดับสูงสุด และสั่งอพยพผู้คนกันอย่างโกลาหล
เพราะตัวเลขมันฟ้องว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์น้ำท่วมแบบที่เคยเจออีกต่อไป และนี่ก็คงเป็นที่มาของคำว่าฝน สามร้อย ปีที่ทำให้หลายคนสับสนกันมากที่สุด
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมว่านี่เป็นประเด็นที่รายการ ThaiMyth เล่า History ของเรา ต้องขยี้ให้ชัดๆเลย ว่ามันไม่ได้หมายความว่า สามร้อย ปีก่อนเคยเกิดเรื่องแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ และนี่เป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายมากคำว่าฝน สามร้อย ปีไม่ใช่ภาษาของนักประวัติศาสตร์นะคะ แต่เป็นภาษาของนักสถิติและวิศวกร
อ๋อ นักสถิติ
ค่ะ มันคือการคำนวณความน่าจะเป็น หรือที่เขาเรียกว่า return period ที่จะเกิดเหตุการณ์รุนแรงระดับนี้ขึ้นในแต่ละปี ฝน สามร้อย ปีหมายความว่าใน หนึ่ง ปีมีโอกาสเกิดฝนที่หนักขนาดนี้แค่ หนึ่ง ใน สามร้อย
หนึ่ง ใน สามร้อย หรือก็คือ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ มันเหมือนโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ หนึ่ง นั่นเอง ถามว่าปีหน้าจะถูกอีกได้ไหม ก็ได้ในทางทฤษฎี แต่ว่ามันยากมาก
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ แต่ประเด็นสำคัญที่ข้อมูลของเรากำลังจะบอก และเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้ก็คือ กติกาการออกรางวัลมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
หืม
โลกที่เราอยู่นี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไอรางวัลที่หนึ่งที่เคยออกยากๆเนี่ย มันกำลังจะกลายเป็นเลขท้ายสองตัวที่ออกได้บ่อยขึ้นมาก
น่ากลัวนะครับ ประโยคที่ว่ากติกาเปลี่ยนไปแล้วนี่มันหมายความว่ายังไงครับ อะไรคือตัวแปรที่เข้ามาเปลี่ยนเกมทั้งหมด
ตัวแปรนั้นคือภาวะโลกร้อนค่ะ
โลกร้อน
ค่ะ มันได้ทำลายสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์และวิศวกรเคยยึดถือเป็นคัมภีร์มาตลอดหลายสิบปี นั่นคือสมมุติฐานความคงที่ หรือ stationary assumption
สมมุติฐานความคงที่ฟังดูเป็นศัพท์เทคนิคจังเลยครับ ช่วยอธิบายแบบง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ สมมติฐานนี้มันตั้งอยู่บนความเชื่อที่ว่า สภาพภูมิอากาศในอดีต เป็นตัวแทนที่ดีของสภาพภูมิอากาศในอนาคต
ก็คือเชื่อว่าทุกอย่างจะเหมือนเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ พูดได้ง่ายๆคือ เชื่อว่าค่าเฉลี่ยของฝน อุณหภูมิมันจะนิ่ง ๆ ไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก การออกแบบเขื่อนท่อระบายน้ำในอดีตก็ใช้ข้อมูลสถิติย้อนหลังหลายสิบปีมาคำนวณภายใต้ความเชื่อนี้
ครับ
แต่ภาวะโลกร้อนได้เข้ามาทุบโต๊ะและตะโกนบอกว่าไม่จริงอีกต่อไปแล้ว
มันเข้ามาเปลี่ยนกฎเกณฑ์ยังไงครับ
ด้วยหลักการฟิสิกส์พื้นฐานที่เรียกว่า สมการคลาวเซียส คลาเปรอนค่ะ
ครับ
หลักการนี้บอกว่าทุกๆ หนึ่ง องศาเซลเซียส ที่อุณหภูมิอากาศสูงขึ้น มันจะสามารถอุ้มไอน้ำในอากาศได้มากขึ้นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพว่าอากาศคือฟองน้ำ พออากาศร้อนขึ้น มันก็เหมือนฟองน้ำที่ใหญ่ขึ้น ก็ซับไอน้ำได้มากขึ้น พอถึงจุดที่มันคายน้ำออกมา มันก็เลยกลายเป็นฝนที่ตกหนักกว่าเดิมมาก
แค่ หนึ่ง องศาเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ก็ดูเยอะแล้วนะครับ
แต่นั่นยังไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวที่สุดค่ะ ข้อมูลเชิงลึกจากทีมงานของเราพบว่าในแถบภูมิภาคของเราอย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปรากฏการณ์มันอาจจะรุนแรงกว่านั้นอีก
รุนแรงกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์อีกแล้วครับ
ค่ะ ที่เรียกว่า Super Clausius Clapeyron Scaling คืออัตราการอุ้มไอน้ำอาจจะพุ่งสูงไปถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์หรือมากกว่านั้น
โอ้โห เท่าตัวเลย
ใช่ค่ะ เหมือนอากาศบ้านเรามันติดเทอร์โบ ดูดความชื้นได้ดุเดือดกว่าค่าเฉลี่ยของโลก
พระเจ้า นี่มันแปลว่าตำราวิศวกรรมชลประทานที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้อาจจะล้าสมัยไปแล้วนะสิครับ
ถูกต้องอย่างที่สุดค่ะ มันแปลว่าฝนร้อยปีที่ระบุไว้ในตำราของวิศวกรรุ่นก่อน ตอนนี้ในโลกแห่งความจริงมันอาจจะกลายเป็นแค่ฝน ยี่สิบ ปี หรือฝน สามสิบ ปีไปแล้ว
แล้วฝน สามร้อย ปีล่ะครับ
ส่วนฝน สามร้อย ปีที่เพิ่งถล่มหาดใหญ่ ในอนาคตอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า มันอาจจะกลายเป็นฝน ห้าสิบ ปีที่เราต้องเจอได้บ่อยขึ้น
เหมือนเรากำลังใช้แผนที่สมัยคุณปู่ไปรบกับกองทัพเอเลี่ยนที่อัปเกรดอาวุธไปไกลแล้วนะสิครับ
ใช่เลยค่ะ สถานการณ์ตอนนี้เป็นแบบนั้นเลย
ฟังแล้วสิ้นหวังเหมือนกันนะครับ ในเมื่อธรรมชาติโหดร้ายขึ้นขนาดนี้ แล้วฝั่งมนุษย์เราล่ะครับ โครงสร้างพื้นฐานที่เราสร้างไว้เพื่อป้องกัน มันช่วยอะไรได้บ้างไหม อย่างคลองระบายน้ำรอหนึ่ง
นั่นเป็นอีกหนึ่งโศกนาฏกรรมซ้อนเข้ามาค่ะ คลองระบายน้ำรอหนึ่งถูกออกแบบให้รองรับอัตราการไหลของน้ำได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ฟังดูเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากค่ะ แล้วมันก็ช่วยบรรเทาความเสียหายได้ในระดับหนึ่งจริง ๆ แต่สุดท้ายก็ยังเอาไม่อยู่
เพราะอะไรครับ
ก็เพราะมันถูกออกแบบโดยใช้ข้อมูลสถิติในอดีตยังไงล่ะคะ มันถูกสร้างมาเพื่อรับมือกับปีศาจตัวเก่า ไม่ใช่ปีศาจตัวใหม่ที่อัปเกรดแล้วด้วยพลังของโลกร้อน
และเหมือนจะมีอีกเรื่องที่ข้อมูลของเราชี้ว่าเป็นกับดักที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง และคนไม่ค่อยพูดถึงกันด้วย นั่นคือประเด็นกำแพงที่มองไม่เห็น
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่เจ็บแสบที่สุด เพราะมันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาด้วยความปรารถนาดี แต่กลับกลายเป็นอาวุธย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง
กำแพงที่มองไม่เห็นที่ว่านี่คืออะไรครับ
ก็คือคันทางรถไฟและถนนหลวงที่ถูกถมให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วมเส้นทางสัญจรนั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวสิครับ การสร้างถนนให้สูงมันน่าจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับ จะได้สัญจรได้ตอนน้ำท่วม
ในมุมของการสัญจรมันอาจจะใช่ค่ะ แต่ในมุมของระบายน้ำมันกลายเป็นหายนะเลย
อ้าว
เพราะแนวคันทางรถไฟและถนนที่ยกสูงเหล่านี้ มันพาดผ่านขวางทิศทางการไหลของน้ำตามธรรมชาติ แทนที่มันจะเป็นทางสัญจร มันกลับทำตัวเป็นสันเขื่อนดีๆ นี่เอง
โอ้โห
มันไปขวางกั้นมวลน้ำมหาศาลไม่ให้ไหลลงสู่ทางระบายน้ำหลักได้สะดวก
ภาพข่าวที่เราเห็นน้ำท่วมสูงจนมิดรางรถไฟนั่นแหละครับ คือหลักฐานมัดตัวเลย
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าเราได้สร้างสิ่งกีดขวางทางน้ำขนาดมหึมาไว้กลางเมืองโดยไม่ตั้งใจทำให้น้ำท่วมขังในตัวเมืองหนักขึ้นและนานขึ้น
นี่มันคือการวางผังเมืองที่ย้อนแย้งและสร้างปัญหาให้ตัวเองอย่างแท้จริงเลยนะครับ เหมือนเราสร้างบ้านแล้วกลัวฝนสาดเลยเอาตู้ใบใหญ่ไปขวางประตูหนีไฟ พอไฟไหม้ขึ้นมาจริงๆ ก็หนีไปไหนไม่ได้
เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบค่ะ เราแก้ปัญหาหนึ่งแต่กลับไปสร้างอีกปัญหาที่ใหญ่กว่าโดยไม่รู้ตัว
สรุปแล้วหายนะที่หาดใหญ่ครั้งนี้ มันคือบทเรียนราคาแพงที่กำลังบอกเราว่า ความปกติใหม่ หรือ New Normal ของสภาพอากาศ มันมาถึงแล้วจริงๆ
ค่ะ
คำว่าฝน สามร้อย ปีต่อไปนี้ อาจจะกลายเป็นแค่คำธรรมดาธรรมดาที่เราต้องเจอ
ถูกต้องค่ะ และนี่คือสิ่งที่รายการ ThaiMyth เล่า History และช่อง ThaiMyth ของเราพยายามจะย้ำเตือนอยู่เสมอ ตามปรัชญาของเราที่ว่ามองปัจจุบันผ่านรอยประวัติศาสตร์เพื่อคาดการณ์อนาคต
ครับ ประวัติศาสตร์ในที่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวในอดีต แต่ยังรวมถึงประวัติศาสตร์ของแผ่นดิน ประวัติศาสตร์ของสภาพอากาศ
และที่สำคัญคือประวัติศาสตร์ของความผิดพลาดในการคำนวณของเราเอง
เพื่อที่เราจะสามารถเตรียมรับมือกับอนาคตที่โหดร้ายกว่าเดิมได้ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสำหรับทุกคนที่กำลังฟังอยู่ ถ้าแจ็คพอตแห่งหายนะแบบนี้กำลังจะกลายเป็นเรื่องปกติ แล้วเมืองอื่นๆของไทยที่ตั้งอยู่บนภูมิศาสตร์ที่สุ่มเสี่ยงไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นที่ราบลุ่มภาคกลาง หรือเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำสายใหญ่ ใครจะเป็นรายต่อไป
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ
และเราจะยังคงใช้แผนที่เก่าๆ ความรู้เดิมๆ ไปสู้กับปีศาจตัวใหม่นี้อยู่อีกหรือ
ค่ะ และอยากชวนชาว ThaiMyth ที่ฟังมาถึงตรงนี้ มาแสดงความคิดเห็นกันหน่อย ว่าเราควรจะปรับตัวและรับมือกับความจริงใหม่นี้อย่างไร ใครควรจะเป็นผู้รับผิดชอบ
ใช่ครับ เรื่องนี้ใครต้องรับผิดชอบกันแน่
ช่วยกันแชร์เรื่องราวนี้ออกไปให้มากที่สุดนะคะ เพราะนี่ไม่ใช่ปัญหาของคนหาดใหญ่อีกต่อไป
แต่เป็นปัญหาของคนไทยทุกคนที่ต้องตื่นรู้และเตรียมพร้อม กดติดตามช่อง ThaiMyth ไว้ แล้วกลับมาเจาะลึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ส่งผลถึงปัจจุบันกับเราได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ